สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาสอนมาบอกวิธีการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Baifern fb tv เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดไปที่แอป YouTube เลยค่ะ พอเข้ามาที่ YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ search คำว่า Baifern fb tv B A I F E R N เคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ F B เคาะ ที วี นะคะ พอเด้งมาที่หน้าช่อง Baifern fb tv ให้กดกระดิ่งก็คือติดตามนะคะ แล้วก็ให้เลือกกระดิ่งที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ เพราะว่ากระดิ่งจะมีให้เลือกสามอันนะคะ ให้เลือกด้านบนสุดนะคะ เสร็จแล้วให้คลิกเข้าไปที่โปรไฟล์หรือที่ช่อง Baifern fb tv เพื่อเลือกดูวิดีโอของช่อง Baifern fb tv เลยค่ะ ก็จะมาเด้งมาเป็นหน้านี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่อัปโหลดเลยนะคะ เพื่อที่จะดูวิดีโอทั้งหมดของช่อง Baifern fb tv แล้วจากนั้นก็เลือกเอาช่องที่ชอบที่อยากจะดูเลยค่ะ สมมติว่าเฟิร์นเลือกคลิปนี้นะคะ
ลงเล่นน้ำกันหรือยังเอ่ย
พอเข้ามาที่คลิปนี้ให้กดไลค์
กำลังเอาน้ำลงสระนะคะ ขั้นตอนแรก
แล้วก็กดแชร์นะคะ แชร์ก็คือแล้วแต่เราจะแชร์ว่าแชร์เข้ากลุ่ม ไลน์ หรือ Facebook นะคะ พอคลิกไปที่ ไลน์ ปุ๊บก็จะเด้งมาที่หน้า ไลน์ นะคะ ให้คลิกคำว่าแชร์ แล้วก็โพสต์ลงหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองแบบนี้เลยค่ะ เป็นอันว่าจบนะคะ